ครับ
ใบวาวมากเลย
ต้นเล็กนิดเดียว
นะครับ
ใหญ่เลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้โอเคนะครับ
มันดกมากครับ
ใบมันแข็งแรงใหญ่ขึ้นมา
แข็งแรง
ใบเขียวเลยเนี่ย
แล้วก็ดกครับ ลูกมันก็ดกเยอะ
ลูกดกเลยเนี่ย
เมื่อก่อนนี่เล็กๆใช่ไหม
มันดกเยอะ ครับไม่เยอะ
ลูกดกมากเลยอ่ะ
เมื่อก่อนไม่เยอะเดี๋ยวนี้ลูกดก
ลูกดก
โอ้โหดกจริงอ่ะโอ้โห
เนี่ยลูกดกมากครับ
เป็นแม่ลูกดก
มีใช่แม่ลูกดกแล้วใบมันวาวเห็นไหม
ลูกดก
ครับ
ใบมันวาวเลย
ใบมันวาว
ใน happy คุณเฉินเนี่ย
นี่วันหนึ่งผมมี40-50 กล่อง
น่าจากกี่กล่องครับคุณเฉิน
ผมส่ง
คุณเฉินเมื่อก่อนนี้เก็บได้กี่กล่อง
เมื่อก่อนเก็บได้แค่25 กล่อง
เดี๋ยวนี้เป็น40-50 กล่องใช่ไหม
ครับ 40-50 กล่อง
โอ้โห
โอ้ แล้วนี่มันจะออกอีกรุ่นนี้เท่าไหร่เนี่ย
แค่ไม่กี่วันนะคุณเฉิน
วันนี้ เยอะ
ใช่
โอ้โหย
วันต่อวันแล้วนะ
แค่ไม่กี่วันนะ
โอ้เห็นไหม
เอาหลังจาก7 วันหลัง
หลังจาก7 วันมันได้หมดเลยเนาะ
มันก็ป่งช่อดอกเลย
เห็นกูเฉิน happy เห็นไหมล่ะเราก็ happy ไปด้วยนะคนกินก็ไม่อันตรายเนาะ
ผมชอบดอก
ครับ
เห็นไหม
บางคนนักท่องเที่ยวมากินปั๊บเขาจะร้องเลยสดชื่นจังเลยเอ๊ะผมว่า
คนฉีดก็ไม่อันตราย เห็นไหม
อะไรวะ
แล้วมันจะกรอบนานด้วยนะคะสดนาน
กินได้ครับกรอบหวาน
กรอบนะกรอบนะ
เลยนะเนี่ยมันจะสดนานค่ะมันลูกอ่ะ
ครับ ถ้าเอาไปไกลก็คือออกสีชมพูหน่อย
อืม
อาจจะเก็บสีชมพูหน่อยละ
ครับเดี๋ยวต้องไปทางนู้นเยอะลูกใหญ่อันนี้คือนักท่องเที่ยวมันลงบ่อย
มันลงใกล้ๆไง